ฮิโรซาโนะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นก็ออกข่าวใหญ่นะเกี่ยวกับ แผ่นดินไหว ของประเทศไทยคนนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตกใจมาก อย่างแรกเลยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ โดนภัยพิบัติหนักๆคราวนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนต้องระวังด้วยนะจากนี้ไปด้วยนะครับณปัจจุบันก็หลายๆคนอาจจะมีเข้าห้องไม่ได้หรือว่าอยู่ใน รถติด อยู่ข้างนอกถ้าน้องอะไรเนี้ยครับใช่ไหมครับ ผมก็คิดนะช่วยยังไง ผมเป็นคนที่เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่ง มีโอกาสแผ่นดินไหว ทำประสบการณ์มาแผ่นดินไหวเยอะมากอันดับท็อปๆของโลกเลย เพราะฉะนั้นผมมีประสบการณ์เยอะแล้วก็ผมมีความรู้เยอะนะครับเกี่ยวกับป้องกันแผ่นดินไหวนะครับก็เลยวันนี้นะครับแชร์ให้ทุกคน จะได้หลายๆคนนะชาวไทยอ่ะ ช่วยได้ก็ดีนะครับก็เลยวันนี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอ เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลป้องกันแผ่นดินไหวแบบคนญี่ปุ่นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะ อยู่ใน DNA เราเลยคนญี่ปุ่นอ่ะถ้าเราเจอแผ่นดินไหวเนี่ยนะ อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือ ป้องกันหัวนะฮะหัวสำคัญที่สุดในร่างกายเราแล้วแหละใช่ไหมครับมีสมองมีตานะ แขนหักยังเดินได้เลยแต่ถ้าเราสมองแตกเดินไม่ได้ มีโอกาสตายได้เยอะ สูงมากครับใช่ไหมครับก็เลย <coughs> อันดับแรกเลยเราเข้าไป ถ้าคนที่อยู่ในห้องนะ อยู่ในห้องหรือว่าออฟฟิศเข้าไปใต้โต๊ะเลยนะครับแล้วก็ป้องกันหัว อาจจะแข็งขาออกนิดนึงก็ไม่เป็นไรแล้วต้องระวังอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าคนที่ไม่มี โต๊ะทำงานโต๊ะนะโต๊ะอาหารนี่แหละ ก็คุณอาจจะ คนที่หมวกกันน็อกมีก็ดีใส่หมวกกันน็อกหรือว่าไม่มีไม่เป็นไร ใช้ cushion นะโซฟาอะไรก็ได้ที่นิ่มๆอ่ะ เอาหัวก่อนข้างบนหัวก่อนนะครับป้องกันหัวก่อนแล้วค่อยใจเย็นลองคิดว่าจะยังไงต่อดีนะครับสมมติว่าดีที่สุดนะก็คือ อยู่ตรงนั้นนะอย่าขยับอย่า panic มากครับ ยังไงแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ ยาวที่สุดก็ไม่เกิน1 นาทีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าแบบ สั่นตลอด30 นาที1 ชั่วโมงนะไม่มีนะครับ1 นาทีไม่เกินนะครับไม่เกิน1 นาทีแน่นอน ผมดู Data ของญี่ปุ่นที่ผ่านมานะ ก็เลยอย่างแรกนะ อย่าแผ่นดินไหวมานะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนหนังฮอลลีวูดที่แบบ โลกหายไปอ่ะไม่ขนาดนั้นนะครับนะไม่เกิน1 นาทีนะครับจำไว้ก่อนแล้วก็จะได้เราใจเย็นนะอย่างแรกก็1 นาทีเสร็จอะทำยังไงดีที่สุด ต่อไปเนี่ยต้องระวังโอเคหัวได้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยต้องระวัง ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้ ก็คือคนที่ใช้แก๊ส ห้องครัวนะ kitchen แก๊สต้องปิดแก๊สเลย ต้องกำหนดต้นๆเลยนะตรงนั้นนะปิดเลยนะครับแล้วก็ ถ้ามีใช้จมูกนะมีกลิ่นแก๊สออกมาเนี่ย ห้ามใช้ไฟเลยนะอย่างเช่นสมมุติว่าปลั๊กไฟอ่ะคุณเอาออกเลยรีบเอาออกเลยนะคะปลั๊กไฟปุ๊บนิดหนึ่งแก๊สก็จะระเบิดได้ปุ้ง ก็เป็นที่ไหวเนี่ยต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้ด้วยนะครับแต่คนที่อยู่ข้างนอกนะครับนะไม่ใช่อยู่ในบ้านคนที่อยู่ข้างนอก ก็ไม่ใช่ว่า safety นะ ยังไงต้องไผ่ที่ร่องๆถ้าประเทศไทยก็อาจจะอยู่ใน บริเวณวัดนะ มี space วัดกว้างๆใช่ไหมครับเข้าไป space ตอนนั้นเลยนะขออนุญาตอยู่ตรงนั้น ห้ามอยู่แบบข้างๆตึกหรือว่าไปกำแพงอ่ะ อาจจะแบบกำแพงเก่าหรือว่าตึกเก่าอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นที่ไว้เสร็จแล้ว ก็ยังมีโอกาสหกลงมาเลยนะครับใช่ไหมครับก็เลยต้องระวังคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยต้องระวังว่าใครตกลงมาหรือเปล่าแล้วก็ เวลาคุณออกไปข้างนอกเนี่ยต้องใส่รองเท้านะ อย่าตกใจแล้วก็แบบหนีออกไปเลย มีโอกาส เท้านะ บาดได้นะมีโอกาส เหยียบกระจกบาดเลือดออกได้เลยนะครับก็เลยสำคัญที่สุดก็คือหัวใส่รองเท้าออกไปข้างนอก อยู่ที่ สายกว่าข้างบนมองดีๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่ออกลงมานะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้อง panic มากกว่าขนาดนั้นนะ ไม่ดีที่สุดก็คือตกใจเกินไปอ่ะไม่รู้จะไปไหนยังไงดีที่สุดก็คืออยู่ตรงนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าคุณอยู่เนี่ยตึกเก่าอาจจะเป็นห่วงตรงนั้นใช่ไหมก็ออกไปข้างนอก นะค่อยๆออกก็เลยไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตปกติของคุณเนี่ยคุณต้องรู้ <coughs> ทางออก นี่ทางออกนะว่ายังไงนะครับ นะตึกอาจจะสูงๆนะทางออกนี้ยังไงมีบันไดนะครับนะแน่นอนครับแล้วก็ถ้าญี่ปุ่นก็จะสอนแบบนี้คือถ้าเป็นที่ไหวมาเนี่ยแหละครับคนที่อยู่ในบ้านนะเปิดประตูไว้นะฮะ แต่ประตูข้างนอกประตูหน้าต่างที่สามารถออกไปได้เนี่ยนะเปิดไว้เพราะว่าเวลาเป็นที่ไหวแล้วว่า <coughs> เบี้ยวอ่ะแล้วก็ประตูเปิดไม่ได้นะมีโอกาสสูงมากก็เลย คนญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับถูกสอนนะในอยู่ใน DNA เลยก็คือถ้ามีแผ่นดินไหวมาแล้วว่าระวังหัวแล้วก็เปิดหน้าต่างเปิดประตูที่ออกไปข้างนอกนะเปิดไว้ก่อน แล้วค่อยออกไปข้างนอกหรือว่าค่อยคิดอีกทีนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่อะไรหัวก็อย่างนี้ออกไปข้างนอกเลยไม่ใช่ครับใจเย็นดีกว่า อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็ หลังจากแผ่นดินไหวมีแล้วนะมีแบบคราวนี้แล้วว่ามีโอกาสอาจจะไม่รู้อะไรชั่วโมงผ่านไปหรือว่าหลายวันผ่านไปนะมีโอกาสแผ่นดินไหวอีกรอบนึงนะครับเรียกว่า after shock after shock ก็มีโอกาสนะครับก็เลย ตอนนี้ อาจจะตอนนี้มันคุยโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า แผ่นดินไหวมาจริงแล้วก็มาแบบหนักๆเนี่ยนะอาจจะมีโอกาสโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ไลน์ก็ใช้ไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมโทรหานอนๆเนี่ยใช้ไลน์ไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ ก็เลยเราครอบครัวเรานี่แหละคุยกันไว้นะครับว่าเวลาเราเจอภัยพิบัติแผ่นดินไหวแบบนี้นะ นัดเจอที่ไหน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นติดต่อกันไม่ได้โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ เรานัดเจอที่ไหนนะครับสมมติว่าวัดตอนนี้นะเรามีอะไรเกิดขึ้นสมมติว่าติดต่อกันไม่ได้ก็เจอกันอย่างไรก็เจอกันที่วัดที่นี่นะ ครอบครัวหรือว่าเพื่อนเพื่อนแฟนๆนี่แหละ ที่สนิทสนิทอยู่บ้านเดียวกันอะไรเนี้ยครับก็ นัดไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เราเจอกันที่นี่นะ อะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ นะผมคุยเรื่องเกี่ยวกับอันนี้คือความรู้ของญี่ปุ่นนะทั่วไปน่าจะรู้กันหมดเลยแหละครับนะต่อไปก็คือก็ เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้บักพักเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับนะใส่น้ำนะครับใส่ของกินที่แบบไม่เสียนะครับกระป๋องอาหารกระป๋องก็ได้ครับอาหารแห้งก็ได้ครับนะใส่ไหนอย่างน้อยอดทน3 วันได้อะ น้ำแล้วก็อาหารเล็กน้อยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ โทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็มี ID แล้วก็อีกอันหนึ่งสำคัญก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ เวลาแผ่นดินไหวหนักๆนะอาจจะมีโอกาสไฟดับ ก็มีแบตเตอรี่ก็ดีช่วยได้เยอะครับนะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยอะไรเงี้ยแบตเตอรี่ mobile battery แล้วแหละอันนี้คือเตรียมไว้ในกระเป๋าก็ดีนะครับนะน้ำสำคัญมากนะกินน้ำไม่ได้ก็ มนุษย์เราเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ หลายเรื่องนะผมคุยกันไป ก็เลย สำคัญที่สุดนะหลังจากนี้ไปนะ คุณก็นัดกับครอบครัวไว้นะครับว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราอยู่ข้างนอก อยู่ห่างกันเนี่ย ควรจะเราเจอกันที่ไหนนะ1 วันที่หลัง2 วันที่หลังก็ได้ยังไงก็เจอกันได้นะถ้านัดไว้นะครับ นะเป็นดีไหวก็ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเมืองนอกแล้วล่ะเรื่องเกี่ยวกับ ของประเทศไทยประเทศเราแล้วล่ะนะครับก็เลย ผมวันนี้นะแชร์ความรู้ระหว่าง นี่แหละผมก็ดูเขาอย่างเดียวทนไม่ได้ครับก็เลยวันนี้ขอแชร์ความรู้ เรื่องป้องกันแผ่นดินไหวแบบญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็ just beginning ครับนะข้อมูลนะ detail เนี่ยถ้าผมนึกถึงก็เดี๋ยวจะแชร์ให้อีก หลายรอบหลายๆรอบนะผ่านYouTube หรือว่า Facebook หรือว่า IG ของเรานี่แหละครับนะ ถ้าใครอยากจะรู้ความรู้ตอนนี้นะครับก็ ฝากติดตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะ เท่าที่ช่วยได้ แชร์ข้อมูลให้ละกันนะครับยังไงทุกคนเนี่ยคราวนี้ที่เกิดขึ้นนี้แหละครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ทางประเทศญี่ปุ่นทุกคนอ่ะ อยู่กับ ชาวไทยทุกคนอยู่ข้างๆคุณนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไร คิดขึ้นมาผมก็แชร์ไอเดียแชร์ความรู้ป้องกันแผ่นดินไหวป้องกันภัยพิบัติอีกทีนะครับแล้วก็คนที่อยู่ริมทะเลนะต้องระวัง สึนามิด้วยนะครับนะดูข่าว ดู รัฐบาลแจ้งว่ายังไงนะดูข่าวดีๆตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะมีข่าวหลายอย่างออกมานะคุณก็ต้องดูข่าวที่น่าเชื่อถือ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ทำให้นะอาจจะตื่นเต้นตกใจอ่ะนะ แต่ก็ทำให้สบายใจนะครับบางที ฟังเพลงสบายๆนะ หรือว่า สวดมนต์ก็ได้นะสไตล์ไทยหรือว่าสำหรับผมนะบางทีก็ฟัง meditation บ้างนะครับ meditation music บ้างอะไรเนี่ยครับทำให้ คืนสบายใจสงบแล้วก็คืนนี้ก็นอนหลับสบายนะได้นะครับ ยังไงทุกคนช่วยๆกันนะครับคนที่ลำบากคนข้างๆคุณนะผมรู้ว่าคนไทยช่วยกันอยู่แล้วล่ะนะฮะคนญี่ปุ่นก็เวลาภัยพิบัติเกิดขึ้นแบบนี้นะเขาก็ เราก็นี่แหละช่วยกันนะอยู่แล้วนะฮะคนไทยก็ช่วยกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีความรู้นะ ถึงจะทำตัวถูกนะครับต่อไป ไม่รู้ว่ามีอีกรอบหนึ่งอีกนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอกประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะเราก็ต้อง เตรียมไว้ดีกว่านะครับแล้วก็ ใจเย็น ใจเย็นอันนี้สำคัญที่สุดนะครับวันนี้แค่นี้แหละทุกคนขอให้ปลอดภัยนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ